ยินดีต้อนรับผู้รับฟังธรรมทุกท่านสู่หัวข้อการตื่นรู้ พระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพาน ด้วยกรรมฐานตัวไหน เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ท่านได้เข้ารูปฌานกำหนดนิมิต เห็นรูปและเสียงในโลกทิพย์ เห็นและได้ยินเทวดาดีดพิณ แต่ตอนที่ท่านจะละสังขารเข้าสู่การดับขันธนิพพานนั้น ท่านไม่ได้กำหนดนิมิตหรืออะไรเลย นิพพานเป็นอนิมิตนิพพาน คือไม่มีนิมิตหมาย ถ้ายังมีนิมิตหมาย ยังมีกำหนดอยู่ยังไม่ใช่นิพพาน แต่ก็เป็นขั้นต้น เหมือนตอนแรกๆที่พระพุทธเจ้ากำหนดนิมิตนั่นแหละ ขณะดับขันธปรินิพพาน ท่านอนุโลมและปฏิโลมกลับไปกลับมาหลายรอบ แล้วดับขันธ์ณระหว่างสมาบัติขั้นที่5ต่อขั้นที่4 คือไม่ใช่ทั้งขั้นที่5และขั้นที่4 แต่ได้ดับลงในสมาบัติขั้นที่2 จึงไม่จุติพรหมโลก ซึ่งเป็นช่วงที่ปฏิโลมกลับ ดังข้อความที่จะนำมาจากงานเขียนของภิกษุศิลาจาระ แต่งขึ้นสำหรับสอนเด็กในลังกา แปลโดยท่านพุทธทาสภิกขุ เรียบเรียงไว้ในหนังสือเรื่องพุทธประวัติสำหรับนักศึกษา ดังข้อความส่วนหนึ่งหน้า 230 ดังข้อความต่อไปนี้ ลำดับนั้นพระพุทธองค์ทรงเข้าสู่สมาบัติ และเลื่อนเข้าสู่สมาบัติอันลึกยิ่งยิ่งขึ้นไปตามลำดับ จนถึงที่สุดแห่งสมาบัติลำดับที่9 แล้วทรงถอยหลังจากสมาบัติอันลึกนั้น มาตามลำดับ จนกระทั่งออกจากสมาบัติชั่วขณะหนึ่ง แล้วทรงกลับเข้าสู่สมาบัติอย่างเดิมอีก4ลำดับขั้น ครั้นออกจากสมาบัติขั้นที่5นั้นแล้ว ก็เสด็จดับขันธ์ไม่มีสิ่งใดเลยอยู่สำหรับการเกิดในโลกนี้ หรือโลกไหนอีกต่อไป 1. ทรงเข้าสู่สมาบัติ หรือนิโรธสมาบัติ ซึ่งมีแต่ในอรหันต์ไม่ใช่การเข้าฌาน 2. ทรงถอยหลังจากสมาบัติขั้นที่9ลงมา เรียกว่าการเดินแบบปฏิโลม 3. ทรงออกจากสมาบัติชั่วขณะ ขณะลอยออกจากสมาบัติที่5จะกลับเข้าสู่สมาบัติที่เหลืออีก4ขั้น แต่ยังไม่ทันเข้าสมาบัติที่เหลืออีก4ขั้น ระหว่างที่ทรงดำเนินจิตจากสมาบัติขั้นที่5แล้ว ก็ออกจากทุกๆสมาบัติชั่วขณะ กำลังจะดำเนินไปสู่สมาบัติที่4นั่นเอง ก็ได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน นั่นคือระหว่างสมาบัติขั้นที่5ลงไป4แต่ไม่ได้อยู่ในสมาบัติใดๆ เนื่องจากทรงออกจากสมาบัติชั่วขณะหนึ่ง ขณะถอยหลังกลับจากสมาบัติที่5จะลงมาสมาบัติอีก4ขั้นที่เหลือนั่นเอง ขออนุโมทนาบุญกับผู้รับฟังธรรมทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย ตามวาระภูมิธรรมของแต่ละท่านเอง พบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ